โอเค อาจังแล้ว โอเคอ่านแล้ว สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องยูโยมิ วันนี้ผมจะมา นี่ ลงแรงเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะมาเล่นตัวที่ผมไม่เคยเล่นนะครับ ผมเพิ่งซื้อตัวละครตัวนี้มาเมื่อวานนะครับ ด้วยจากปกก็น่ารู้แล้วว่ามันคือตัวนี้
俺は山ほどの人を守りてえんだ。
นี่ นะครับ อิจิโกะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไม่เป็นการเสียเวลา ผมซื้อ skin นี้มาเมื่อวานเลยครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า อ่า ตัดช่วงนั้นลงให้ดูนะครับ ว่าผม ว่าผมซื้อมาอย่างไรนะครับ ตอนจบคลิปนะครับ ไว้ท้ายคลิปเลย ผมจะเล่นอิจิโกะนะครับ อิจิโกะ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
แบนตัวอะไรดี แบนซิปไหม อืม อลิสเตอร์ แวน อาญา โอเค ผมปล่อยสิบตุนไม่ได้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไม่ได้จริงๆ ผมไม่อยากปล่อยสิบตุน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อยากเปิดไปก่อนแล้ว รอเรียเปิดตามมา ตาชิไม่เอาอะไรบ้าง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อืม เอล
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอลสุ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ใครออฟเนี่ย ใครออฟเนี่ย เอาไป
決まってんだろ。全部倒すんだよ。
ฮิปโป
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฮะ ให้ผมฟาร์มเหรอ ดูเขาก็เห็นอันนี้ผมสเปลผม ดูท่าให้ผมฟาร์มสินะ
เหลืออีกสิบวินาที
เขาน่าเห็นเซตเก่าผมนะ เขาน่าแบบว่าเห็นเซตไอ้ไม่ใช่เซตเดียวเขาน่าเห็นสเปลผมอะ เขาน่ารู้ว่าผมป่าแต่คือเอาจริงๆคือผมหาเซตอยู่นะ ผมไม่ได้อย่าป่า ผมหาเซตอยู่ เฮ้ย ตอนแรกว่าจะ off แต่เพราะไอ้ spell เนี่ยทำให้ผมต้องไปเลนเลนอื่น <laughs> ต้องไปป่าเลย ไม่เป็นไร อ่ามาเล่นได้อยู่ ให้คนที่เพิ่งหัดเล่นริโบ ไปเล่นริโบ ป่า ไปไป อืม รอโหลดรอโหลด
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ที่อย่างของผมดูจากคนเมื่อวานที่ผมเคยเจอ เขาออกอย่างนี้แล้วก็
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี้ นะเดี๋ยวผมจะออกตามคนคนนั้นเลย เออต้องไปเริ่มเลสนี่หว่า
俺がこの手でぶっ潰す。
ไม่เป็นไรเริ่มบูก็ได้ <laughs> เริ่มบูจนชินแล้วนะทุกคน อ่ะซูเปอร์แมนเหรอไม่เอาไงวะ เฮ้ยยังดีที่มีเตอร์มาช่วย
俺は誓ったんだ。絶対に勝つってな。いいぜ。
ไป
上等。
เชื่อ
決めたのは俺自身。この俺が自分で戦う道を選んだんだ。
เอา
ขอโทษด้วย โจมตี
หมดเวลาไหมเนี่ย
みんなを守る。
สุดๆไม่เป็นไร
そのために戦ってんだ。
เรื่องนี้ผมยอมได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูท่ามาแล้ว
そこ勝たなきゃ意味がねえんだよ。 <laughs> ケツが天性。
โอ้โหซิลิก้า
いいぜ。
ซิกแบ็ก ดูท่าว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันตรายสินะ
邪魔すんなよ。
You have defeated an enemy.
ไปแล้ว ยืนวาบอย่างนั้นโคตรอันตรายเลยนะ
俺がこの手でぶっ潰す。上等。
ถ้าผมใช้ถ้าผมเผลอใช้พันนิกไปแล้วสิไม่เป็นไร คุณก็สามารถตีสดได้
いいぜ。
เจ๋งแจ๋ว
มาฟ้าผมโดนขโมยไปอย่างเลย
そのためになら
ฝากดูบัฟ
ยัง
この命をかけてやるよ。
ฟ้าให้ที
ดีดีไป
へへ。
เราได้อยู่บน
邪魔すんなよ。
ซูเปอร์แมนลง
いいぜ。
ว่าเชยกำลังเริ่มเปิดจริงๆด้วยปะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
邪魔すんなよ。
เอาเลย จานมัน จานมันลิกเตอร์ ผมมาช่วยแล้ว อื้อ
An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่ตาย เออ ตายแล้ว
You have defeated an enemy.
skill สอง ยังไม่พร้อม
Double kill. An enemy has been defeated.
ผมเผลอแต่ผมไม่ยอม ผมผมฆ่าได้ เออ
切って切って
Triple kill.
力の限り切り倒す。ケツが天性。
ได้แบบฟุกๆว่ะโคตรเท่เลย <laughs> เออ เมื่อกี้ผมไม่คิดว่าผมจะทำได้เนี่ย ใช่ใช่
邪魔すんなよ。
เอาใหม่ เดี๋ยวผมฟาร์มต่อก่อน นี้เงินก็หาเยอะ
いいぜ。みんなを守る。
อืม ติดคือสองสองครั้งเลย
そのために戦ってんだ。
ดูดเลือดจากลาเลนตัวนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
กำลังไป
ผมไม่แหกกลางนะ เพราะว่าผมปล่อยให้นี่เคลียร์คีไปดีกว่า มันแรงเหมือนกันนะเสียเซียน
ケツが天性。
ตรงๆคือผมมาไม่ตรงเวฟนั่นแหละ ผมก็เลยปล่อยไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมไปแท็กบนแทนกัน เอาละ เอาไอ้นี่ ไม่เข็ด ไม่เข็ดต้องผมฆ่าแล้วไม่เข็ด
来い。
An enemy has been defeated.
ซูเปอร์แมนด้วยไม่เข็ด ไอ้นี่ เอามีแต่คนที่ผมเคยฆ่าไปแล้ว ไม่เข็ดสินะ ต้องโดน ต้องโดน ต้องโดนสั่งสอน ให้เข็ดหลาบ
天性。
Back.
ได้มา
勝ちゃいいだけの話だろ。
เออ ไม่เข็ด
Double kill.
邪魔すんなよ。
สุดยอด
ไม่เข็ดต้องโดนฆ่า ถึงโลจะมุ้งมิ้งแต่ตัวไม่ ได้ตุ้งติ้งนะบอกเลย
Your team has destroyed a tower.
<laughs> โลโคตรน่ารักเลย
見せてやる。
ดันต่อไปเลยเพื่อน ผมว่าได้ ผมเอาดาให้ โอเค
俺は誓ったんだ。俺は強くなってみせる。
An enemy has been defeated.
อ๋อสงสัยมีคนออกนะครับ
この命をかけてやるよ。
น่าจะเป็น
Nice assisting.
โอเคไป
ขอโทษด้วย
Your team has destroyed a tower.
แล้วผมมีอันตีแล้วผมจะ
An ally has been defeated.
เข้าไป โดดใส่ตรงนั้นเลย
An enemy has
俺がこの 手で
ดีมาก
been defeated.
来ねえならこっちから行くぞ。
ไหนวะเอาใครดีเนี่ย
An ally has been defeated.
いいぜ。
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
Your team has destroyed a tower.
อืม
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เอาไปสิ อืม อีกทีวิผมมีอันตีอีกรอบหนึ่ง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
หกวิ ดีแล้วพี่ เขาจบไวอะดีแล้วพี่ ผมบอกเลยดี ดีมากๆเลย
Legendary!
切って切って
ยิ่งจบไวผมยิ่งชอบ
切り倒す。いいぜ。
อืมอืมตีต่อ ตีต่อ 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 ตีต่อ
Kill.
ตีต่อ ตีต่อ ตีต่อ
Triple kill.
切って切って
อะไรจะเอาฟอสคิวมาให้เหรอ
Team has destroyed a tower.
เอสกาเทนโชไปเลยอ้ามามาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วมา
Your team has destroyed a tower.
ตัวอันตราย อือหือแก๊กดึงจะไม่อันตรายเลย โอ้ย
An enemy has been defeated.
ผมไม่อ๋อผมมีดูดเลือดนี่หว่าผมดูดเลือดเลยนะ
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืมไปตีตี
Legendary!
ผมต้องหลบ skill ผมไม่คิดจะ fight แบบตรงๆนะ
Enemy has been defeated.
เออ จบแล้ว
Kill.
จบภายในเจ็ดนาทีอะทุกคน โอเค
Team has destroyed a tower.
สกอร์คราวนี้โคตรสวย ผมเปิด ulti ตีป้อมเลย เย้ชนะแล้วครับ มีคนออกนะฝั่งโน้นผมเป็นคิวนะ แต่เขาไม่น่าจะมีเงินออกตัดเลือดกัน โอเค เอาเป็นว่าคลิปรีวิวของผมเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า เปิดคลิปให้ดูว่าผมนะ สุ่ม skin อิจิโกะยังไงนะครับ โอเคก็ ตอนนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
魔女の冒険、これから。
決まってんだろ。全部倒すんだよ。